สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นม.1 ทุกคนนะคะ ก็เดี๋ยวครู จะมาสรุปให้แล้วกันเนาะนะคะ ไม่ได้เรียนเกือบ2สัปดาห์นะคะ มันก็ผิดแผนไปหมดเลยนะครูเพิ่งกลับมาจากโรงพยาบาลเมื่อวานนี้นะคะ ก็เลยเดี๋ยวมา สรุปให้นะคะ สรุปนี้ครูจะเปิดข้อสอบ ของครูเองนะ แล้วก็พิมพ์ให้บางส่วนนะคะ นี่ก็จะเป็นข้อมูลไว้ให้แล้วกันนะคะ ข้อหน่วยแรกๆเรื่องของการเผยแผ่ศาสนา เนาะ อันนี้ก็คือ เรื่องของพระเจ้าอโศกหรืออะไรอย่างเงี้ยยังไม่เห็นนะคะ อันนั้นก็ไม่ต้องซีเรียสมากเนาะ ให้เน้นว่าถ้ามีศาสนาพุทธเข้ามาเนี่ย เราจะสังเกตได้จากสัญลักษณ์ก่อนเป็นอันดับแรก นะคะ หลักฐานทางวัตถุโบราณที่เราเห็นได้เมื่อมีศาสนาพุทธเข้ามาก็คือรูปที่นักเรียนเห็นด้านข้างก็คือธรรมมันเรียกว่าธรรมจักร นะคะ ก็เป็นศาสนาสัญลักษณ์ของศาสนาพุทธนั่นแหละนะ กับกวางหมอบ ทำไมต้องเป็นกวาง ทำไมต้องเป็นกวาง กวางเนี่ยเป็นสัตว์ที่อาศัยอยู่ในป่าที่พระเจ้าปฐมเทศนาครั้งแรกก็คือป่าอิสิปตนมฤคทายวันนะคะ ก็จะมีธรรมมีเป็นป่าที่มีกวางเยอะนะ มฤคทายแปลว่ากวางนะ เป็นป่าที่มีกวางเยอะก็จะมี สัญลักษณ์ธรรมจักรกับกวางหมอบเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของศาสนาพุทธนะคะ ตรงนี้เห็นได้ แล้วก็ ไปดูเรื่องของความสำคัญของศาสนาพุทธในประเทศไทยเนาะ นะคะ ความสำคัญ ของศาสนานะ ศาสนาพุทธ ในประเทศไทยนะคะนะศาสนาพุทธก็เหมือนกันเป็นบ่อเกิดวัฒนธรรมประเพณีต่างๆนะคะนั้นดูความสำคัญตรงนี้ลงมา ครูจะพยายามแยกเป็นประเด็นให้ไว้แล้วกันเนาะนะคะ อันไหนที่มันพอได้ก็ ขีดไว้ให้นะคะ 40 ข้อ 20 คะแนนนะคะ ใช้เวลา 40 นาทีก็ต้องอ่านให้เร็วพอสมควรนะคะ เรื่องของ พุทธประวัติ อันนี้เราเกี่ยวกับพุทธเจ้าเนาะนะคะ เรื่องของพุทธประวัติจะมีไม่เยอะมากนะคะ พุทธประวัติ อันนี้ครูเรียงตามในข้อสอบเลยเนาะ มันอาจจะไม่ได้เรียงตรงกับในหนังสือนะคะ พุทธประวัติเนี่ย ให้นักเรียนเน้น ตอนก่อนที่พระเจ้าจะออกบวช นะคะ ตอนเทวทูต ใครยังจำได้หรือเปล่าว่าเทวทูตสี่คืออะไรนะคะ นะ แล้วก็ เป็นเหตุผลหลักๆเนาะที่ทำให้ออกบวชนะคะ เรื่องของชาดก จะมีแค่หนึ่งข้อนะคะ ข้อคิด เป็นข้อคิด ของ ชาดก บอกเลยแล้วกัน อัมพชาดกเนาะ เหมือนเป็นการบอกข้อสอบไปไหมเนี่ย อัมพชาดกนะคะหนึ่งข้อนักเรียนจะได้ไม่ต้องไป สับสนมากขึ้นนะคะ เรื่องของ ศาสนิกชนตัวอย่าง นะคะศาสนิกชนตัวอย่างครู ขอเป็น เขียนว่าพระเจ้าอโศกตรงนี้เลยแล้วกันนะคะ ศาสนิกชนตัวอย่างมีเยอะเนาะที่ครูให้ทำบนกระดานใช่ไหมคะ แล้วก็ให้ทำงานที่เป็นการ์ดด้วย ก็ไม่ได้ออกทุกคนนะ เขียนไว้ว่าอ่ะขอโทษที เป็นพระเจ้าอโศก พระเจ้าอโศกเนี่ยมีความสำคัญมากที่ครูเคยบอกเนาะ เพราะว่าเขาเป็นกษัตริย์ใช่ไหมคะ แล้วก็เป็นผู้ที่ ส่งสมณทูตไปเผยแผ่ศาสนา ยังดินแดนต่างๆ ทั้งหมด 9 สายนะในประเทศไทยในสุวรรณภูมิก็เป็นสายหนึ่งเนาะ แล้วก็ในอินเดียแคว้นต่างๆเยอะแยะมากมาย เพราะนั้นก็ การที่พระพุทธศาสนาไปยัง ท้องถิ่นอื่นๆได้ก็เพราะว่าพระเจ้าอโศกนะคะ อันนี้ สำคัญมากเนาะ ต่อไปเรื่องของ ข้อคุณธรรม ข้อธรรมสำคัญในอริยสัจสี่ นะคะ ตรงนี้ก็จะมีเรื่องของพุทธคุณ9ในข้อแรกของหลักธรรมเลย นะคะ นะ เรื่องของพุทธคุณ9ดูความหมายของมันมานะคะ ดูความหมายของมันมา แล้วก็เรื่องของ หลักธรรมที่ทำให้เกิดทุกข์ มีอะไรบ้าง ถ้าคนที่สอบพูดกับอาจารย์ก็จะรู้เลยว่า เอ้ย อันข้อนี้มันมีอยู่นะคะ หลักธรรม ที่เราควรละเว้นน่ะ หลักธรรมที่ทำให้ เกิดความทุกข์ นะในโจทย์ง่ายมากนะข้อนี้เป็นข้อที่อาจารย์เตยออกเองนะคะ หลักธรรมที่ทำให้เกิดความทุกข์นะมีอะไรบ้างที่น่าสนใจนะคะ แล้วก็ พุทธสุภาษิตออกหนึ่งข้อนะคะพุทธศาสนสุภาษิต พุทธศาสน สุภาษิต หนึ่งข้อเท่านั้นนะคะก็แค่ยกครูมีเหตุการณ์มาให้แล้วก็บอกว่า อันเนี้ยเหตุการณ์เนี้ยมันตรงกับพุทธศาสนาสุภาษิตข้อไหน นะคะ เรื่องของการคิดแบบโยนิโสมนสิการ การคิดแบบคุณค่าแท้คุณค่าเทียม นะคะ <coughs> แล้วก็คุณโทษทางออกมีอย่างละหนึ่งข้อ นะคะ การคิด แบบ โยนิโส มนสิการ คือการคิดหาเหตุผลแหละ วิเคราะห์ แล้วก็เลือกข้อที่ดีที่สุดใช่ไหมคะ โยนิโสมนสิการหนึ่งข้อ แล้วก็ การคิด แบบคุณโทษใช่ไหมคะ คุณโทษและทางออก อันนี้ครูพิมพ์ไม่หมดนะหนึ่งข้อ แล้วก็การคิดแบบ คุณค่าแท้ คุณค่าเทียม อันนี้เรายกตัวอย่างไปแล้ว นะ อย่างเช่นรถ เราซื้อรถมาเพื่ออะไร นะคะ คุณค่าที่แท้จริง ของรถคืออะไร คุณค่าเทียมคืออะไร นะคะ ประมาณหนึ่งข้อ ต่อไปเรื่องของการฝึกสมาธิ นะคะ ประโยชน์ของการฝึกสมาธิ นะ การฝึกแบบ อานา อานา อะไรอานาปานสติ ที่ครูให้นักเรียนลอง ทำอะไรคะ ฝึกลมหายใจเข้าออกใช่ไหมคะ นะเป็นยังไงถูกไหมคะการฝึกแบบอานาปานสติประโยชน์ของการนั่งสมาธิ อันนี้ไม่ยากเลย นะคะ ประมาณนี้เดี๋ยวครูย่อไว้ก่อนนะ หน้านี้ นะคะโทษที นี่เป็นข้อหลักๆในตอนแรก นะคะ ข้อหลักๆในส่วนแรกนะ เดี๋ยวจะ เพิ่มให้อีกนะคะ ข้อหลักๆในส่วนแรก ทีนี้ต่อไป ครูจะพิมพ์ให้เรื่อยๆเลยนะคะ นะ แล้วก็เรามาช่วยกันดู คือมันไม่เนื้อหามันไม่ได้เยอะมากนะคะ แต่ในหนังสือมันเยอะเนาะ เพราะฉะนั้นก็อาจจะ เสียเวลา จะได้ไม่ต้องไปเสียเวลาอ่าน นะคะ ตัวเล็กไปไหม คิดว่าน่าจะตัวเล็กไป อาจจะช้าสักนิดนึงนะคะ แต่ก็ให้เราได้รู้อย่างละเอียดเนาะ เมื่อกี้เราพูดถึงการสวดมนต์ไปแล้วนะคะ ทีนี้เรื่องของความพอเพียง ศาสนาที่เกี่ยวข้องกับความพอเพียง นะคะ ความมีเหตุผลหรือศาสนาที่เกี่ยวข้องกับสิ่งแวดล้อมจะมีอยู่ ตั้งแต่ข้อ 18 จนถึงข้อ 21 นะคะ ก็ ถามประมาณว่าถ้าศาสนาเกี่ยวกับความพอเพียงเนี่ยต้องเกี่ยวกับเรื่องของทางสายกลางเนาะ ศาสนา พอเพียง นะคะ ศาสนากับความพอเพียงเนี่ยนะคะ เราเน้นในเรื่องของทางสายกลาง มัชฌิมาปฏิปทาเลย มันพอเพียงไง มันไม่มากเกินไป มันไม่น้อยเกินไป นะคะ ตรงนี้ แล้วก็สามารถที่จะพึ่งตัวเองได้นะคะ แล้วก็จะมีโจทย์ให้นักเรียนน่ะลองดูว่า เอ้ย ถ้ามันเกิดเหตุการณ์อย่างเงี้ยนักเรียนต้องทำยังไงนะคะ ข้อใดเป็นการรักษาสิ่งแวดล้อม แล้วก็ให้ตัวอย่างมาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นเรื่องของศาสนากับความพอเพียง หรือศาสนากับสิ่งแวดล้อมเนี่ยมีประมาณ เท่าไหร่คะ 18 1 2 3 4 4 ข้อ ต่อไปเรื่องของการรู้ศาสนาอื่น นะคะ บทเนี้ยอาจารย์ตาหยาไม่ได้สอนเนาะใช่ไหมคะ การที่เราต้องเหตุผลจำเป็นที่ต้องรู้ศาสนาอื่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งเดี๋ยวจะบอกให้ว่ามีประมาณกี่ข้อนะ ศาสนากับเศรษฐกิจ ศาสนากับเศรษฐกิจมีความสัมพันธ์กันยังไง นะ เรา เรียนรู้ศาสนาอื่นเพื่อเราจะได้ไม่ลบหลู่เนาะ นะคะ เราเรียนรู้ศาสนาอื่นเพื่อเราจะได้ไม่ลบหลู่ ส่วนศาสนากับเศรษฐกิจเนี่ยมันก็จะไปบวกกับศาสนาบางศาสนาที่มีข้อปฏิบัติที่ค่อนข้างเคร่งครัด อย่างเช่นสินค้าฮาลาล ใช่ไหมคะ ของศาสนาของ มุสลิมของศาสนา ศาสนาอะไรมุสลิม ศาสนาอิสลาม เนี่ยนะคะสินค้าฮาลาล การส่งออกไปขายยังประเทศต่างๆ อันนี้เกี่ยวข้องกับเศรษฐกิจแน่นอน ทีนี้เกี่ยวข้องกับศาสนาอื่นเนี่ย ในข้อสอบเนี่ยมีไม่เยอะนะคะ มีประมาณ 3 ข้อนะคะ หลักๆแล้วไม่ได้ถามชัดเจนมากนักนะ แต่ครูขอเน้นว่าศาสนาคริสต์คือศาสนาแห่งความรักนะ เน้นเรื่องความรัก รักอะไรนะคะ รักเพื่อนบ้าน รักตัวเอง ไม่ใช่แบบว่ารักแบบเพศสัมพันธ์นะ รักตัวเอง รักเพื่อนบ้าน ก็คือไม่ทำร้ายคนอื่น มีน้ำใจนะคะ นะ เพราะฉะนั้นอันนี้ในเรื่องของหลักความรัก เอามาใช้พัฒนาตัวเอง แล้วก็ดูแลคนอื่นด้วยนะคะ ตรงนี้ นอกนั้นไม่มีเลยค่ะ เราเรียนศาสนาอื่น เพื่อที่จะเรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขนะคะ ศาสนาอื่นเพื่อการอยู่ร่วมกัน ให้เรารู้ว่า เอ้ย เขาปฏิบัตินะ อย่างนี้นะ เราปฏิบัติอย่างนี้นะ นะคะ เราไม่ละเมิดเขา เขาไม่ละเมิดกัน ไม่มีใครละเมิดใครอย่างเงี้ย ไม่มีใครไปลบหลู่ดูถูกใคร เพราะนั้นเราเรียนรู้ศาสนาอื่นเพื่อการอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข ให้เรารู้กันว่าสิ่งนี้เราไม่ควรทำกับเขา เราก็ไม่ต้องทำแบบนี้นะคะเนาะแล้วก็เรื่องของศาสนสัมพันธ์ อันนี้อยู่ในบทสุดท้ายเหมือนกันนะคะ อาจารย์ขอให้ดูเรื่องของผลงานของคุณสุชีพนะคะ 1 ข้อนะคะ แล้วก็มีเรื่องของผลงานของท่านพุทธทาสภิกขุเนาะ ท่านพุทธทาสภิกขุเนี่ยเป็นพระสงฆ์นะคะ แล้วก็มีชื่อเสียงมากนะคะ เป็นชาวอำเภอไชยานะจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ แล้วมีท่านมรณภาพไปนานแล้วตั้งแต่ปี 2536 เนาะ แต่ก็ยังมีเขาเรียกว่าอะไรหอศิลป์นะคะ ยังมีสถานที่ปฏิบัติธรรม แล้วก็คำคมของท่าน เวลาเรียนไปเห็นในอินเทอร์เน็ตหรืออะไรอย่างเงี้ย จะเขียนคำว่าพุทธทาสข้างล่างนะคะ ก็จะมีท่านพุทธผลงานท่านพุทธทาสเนี่ย1ข้อ อันนี้อยู่ในบทที่ 4 นะคะ เรื่องของศาสนาอื่น แล้วก็ผลงานของผู้ที่มีความเจริญความสัมพันธ์ทางศาสนากับประเทศอื่นมีอยู่ในบทที่ 4 นะคะ มีแค่นี้ แล้วก็จะมีเรื่องของการบำรุงวัด นะคะ ต้องทำยังไง อันนี้นักเรียนไม่ต้องดูก็ได้นะคะ เรื่องของสาวก สาวก เมื่อกี้ให้ดูเรื่อง พระเจ้าอโศกใช่ไหมคะ ให้ดูของพระมหากัสสปะ นะ ก็คือเป็น เขาเรียกว่าคุณธรรม แบบอย่างละกัน ของพระมหากัสสปะนะคะ ดูด้วยหนึ่งข้อนะ แล้วก็ที่เหลือ ข้อ 33 34 35 36 เป็นการปฏิบัติต่อพระสงฆ์ นะคะ การปฏิบัติต่อพระสงฆ์ต้องทำยังไง นะคะ การปฏิบัติต่อสงฆ์มีประมาณ 5 ข้อ อันนี้อาจารย์ยังสอนทันอยู่เนาะ ประมาณ 5 ข้อนะคะ เรื่องของโต๊ะหมู่บูชา อันนี้เปิดให้ดูเลยดีกว่า นะคะ มี 1 ข้อนะ โต๊ะหมู่บูชานักเรียนวิธีจำคือไม่ยาก นักเรียนดูว่าโต๊ะเนี่ยมีกี่ตัวนะคะ ถ้าโต๊ะมี 4 ตัวก็คือโต๊ะหมู่ 4 มี 5 ตัวก็คือโต๊ะหมู่ 5 อย่างนี้นะคะ ในข้อสอบอาจจะถามเนาะนะคะ มีโต๊ะ 7 ตัวก็โต๊ะหมู่ 7 มี 4 มี 5 มี 7 มี 9 นะคะ อันนี้ไม่ยากมากสำหรับ ข้อที่ 1 ข้อมี 1 ข้อนะคะ วันสำคัญ นะคะ วันวิสาขะ ครูเคยพูดไปแล้วเนาะนะคะ เป็นวันสำคัญของโลก ไม่ใช่แค่ของประเทศไทยเท่านั้นนะคะ ออกแค่วันวิสาขะ แล้วก็เรื่องของ วัน อื่นๆอีก 2 ข้อ จะบอกว่าอะไรอ่ะ <laughs> มันจะมีข้อที่ครูเคยพูดไปแล้วว่าวันไหนที่มันไม่มีเวียนเทียนอ่ะ แล้วก็เรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างวันนะคะ เพราะฉะนั้นวันและ วันสำคัญ อื่นๆแล้วกันเนาะ 3 ข้อ มีเท่านี้ค่ะ วันสำคัญออกแค่ 3 ข้อง่ายมากเลย นะคะ วันสำคัญออก 3 ข้อ ครบแล้ว 40 ข้อนะคะ อาจจะมีบางข้อที่ครูไม่ได้อ่านโจทย์ทั้งหมดนะคะ แต่ก็ ให้ดูเป็นตัวอย่างเอาไว้นะคะ ให้ดูเป็นตัวอย่างเอาไว้เนาะ ก็มันเหลือบทที่ 4 บทเดียวแหละที่ครูไม่ได้สอน แต่ว่าก็ไม่ยากนะคะ ก็จะ มีเรื่องของศาสนาคริสต์ เรื่องของความรัก ส่วนศาสนาอื่นไม่มีออกข้อสอบในเรื่องของรายละเอียดเลยนะคะ แล้วก็บทที่ 4 ในเรื่องของคุณสุชีพ แล้วก็ท่านพุทธทาส อันนี้ให้ไปดูมาอย่างละ 1 ข้อเนาะนะคะ ก็ขอให้นักเรียนโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ